บ่ใหญ่ปานใดนี่
เออ
ปล่อยเลย
ไปบ่
เออ
อู้ มันใหญ่ปานใด
สวยป่วยด้วย
ต้นหัวอยู่
เกียนเจียวมึงเกียน มึงตายดิ
โอ้ย
อิหยังวะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปแท่งเอียนคือเขาครับ หาเอียนครับวันนี้หาเอียน สองเซียนนำทางไว้แล้วครับวันนี้ เซียนจากเซียนเอ็มคือเขาครับ
ถึงแล้วครับผมแต่ว่าอยู่เลิก
อืมจกกันสุดแขนครับพี่น้อง อืม ถอดเล็กระบาด โอ้บ่ใหญ่ปานใด
เบิ่งด้วยครับ
บ่ใหญ่ปานใด
สวยป่วยด้วย
มาแต่ใดเถอะ ใหญ่เล็กไม่เป็นไร ดูตัวมัน ตัวมันครับเออมานะครับ จวดจวดครับพี่น้อง
เนี่ย
มาต่อไป
ยกเข้าไปด้วย
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอเจอฟรอย กล้วยมันมาเด่นน้ำครับ มันหอนมัน เอ้า
ถ้าแบบนี้ก็จะได้แกน
สองเสียนก็ยุ่มจับยุ่มยับเลยครับมัน บรรยากาศยามแลงๆน้ำทงไห้ทุ่งนา
อืม
หมูเหนียวกินกับหาเหนียวนี่แหละครับ
ได้แล้วบ่
พอได้อยู่ได้กินครับ
ตื่นได้แล้ววะ
ใช่ที่นี่พ่อ
ตัวนี้
เนาะจุบจับจุบจับไป
หากินซ้ำตายพี่น้องเลย
อุ้ยยังวาด โอ้ยคักกว่าเทศบาลบ่ได้ครับพี่น้อง
อยู่เฮือนแม่ใส่เฮ็ดทานบ่เฮ็ดเด้
อืมอยู่เฮือนยังบ่รู้ปานนี้
ท่านมาไปหวยให้ทางขึ้นเปลี่ยน อย่างเขาบ่ให้ตึกน้ำ
ตึกฟ้าน้ำหวยน้ำหวงงัวโกกใหม่โกกอก แฟนเอือดเตือด เวียกอยู่เฮือนบ่เฮ็ดจักเทื่อ เออ ห่วยตัวนี้ก็เหมือนนะว่าจัก มารบกวนเวลานอนนั่น
คืนมาได้
<laughs> มันลงกลางๆว่าจักแนวสารบ่เลิกเนาะ
เตือน
โอ้เห็นหอดตัว
เอ้า
ลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยว
โอ้เห็นหอดโตว่าซั่นพี่น้อง
แค่ที่ไหน
กูเห็นเห็นหอดหางเลยเอ๊ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่หูว่ะเออมันถือมันได้บุญ
ที่เด็ดแล้วครับ
หางไม่เขาหูไม่พูดหรอ
เขาใส่
งั้นคือมากลับตัว
บูเอ้ย
ดึงดึงยาขึ้นให้กูนะ
เอาเอา เอียนจนขึ้นมาอวยว่าซั่น
อ่าเห็นหอดโต
เอียนจนขึ้นมา
เมื่อยได้กันอึด
น้ำเข้าใส่นั่น
จักแต่ว่ามัน อาจจะหูเนี่ยบ่คือ หางแดงจริงคืนเลย
อืมมันอวยมาอยู่หู
หาง
อืม
มันคือบ่คือหมู่นั้นนี่
เสียนแจก เสียนแจกเห็นหดหัวเอ้อ
อยู่ เรียบร้อยจบ
แม่นบ่
แก้ว
อ่าจ้ะครับ
เอาดิต้มนี่ดอกตื้มกัน ตัวนี้นะ
โอ้ยมันคือเหยื่อเดี๋ยวลงไป
เน็กไว้เน็กไว้เน้นไว้เน้นไว้
เจ้าวะนะครับเจ้าเจ้า
มันเกี่ยวนะกูหนาว
นี่เลือกอยู่บ่เลือกบ่ โจกจนเกือบสุดแขนเลือกเตือบอยู่ดอก
เลิกเติบอยู่
เบิ่งเด็กเกือบจำมือ
หามหากินไปมือๆครับ
ใครกูสื่อเขากิน
น่ะหากินไปมือใครก็ซื้อเขากินเขาว่า
ยิ้มกูบ่อยากยิ้มดอกแขวกูบ้อง
เสียหอดมือกู
อุ้ยป้าห้าขว
อุ้ย
เอาดึงขึ้นด้วยแอม
มีหอดป้า
เอาออกบ่
เออ
เอากูเอาออกได้
เออดึงกูขึ้นน้ำเนี่ย
เอา
หัวหัวหัวตำใหม่ เออ แทนแทนแทน โอ
โอ้้ย
ย
ทำทำหมกยำยังวะ
เอากับใครก็บ่ถืออีดอก
โอ้ย มันเป็นของกูหรอก ของกูต้องตื่นคนนี้
แล้วนะ
เอามาแถกกันเว้ย
มันบ่เป็นตัวนี้หรอกเว้ย
ตัวนี้นะกูเห็นมันไหวกูว่ะ
หางแดง
ตัวน้อยนี่
หางเดียงๆบอกขนาดมือกูหรอกมันขาด
มันเป็นหยังคือบ่ขนาดมือ
เดี๋ยวก็เจอกู
ถือแล้วมันขาดครับพี่น้องมัน มันถือกันเครือใหม่บ่จัก
ว้าวมัน
เอาไปน้ำเย็ดเออ
เอา
ค่อยๆคมเข้าไป
ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วป้าสัน
ได้เหรอ
บิดแห้งป้าสัน อือ สวัสดีใครครับย่านมันบ่คักบาดนี้
เออ พ่อพ่อ
มันเป็นจังไงมันสิรุดบ่
เอาเด็กมา
อู้เด็กเด็กเอาเด็กก่อน โอ้ย
หมอสื่อขนมปังมากินเนี่ย
ว่าทันเดี๋ยว
เลือกกูหิว อีสานกูมีแห้งแห้งนี่
อ่ะ ว่างบ่ได้
กูเอาไปตั้งของแก๊ส
เออเออบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงอันเจียนเจียนยำ
แจ๋ว
บ่แม่นมัน มันใส่ใส่ประมาณไหน
ซ้ำห้ำกู
ฮึ
ตำตึงตำตึง
ตำตึง
ซ้ำห้ำกู
เจียนยำเจียนยำมาตำตึงส่งส่งสีใหญ่อยู่
มันซ้ำห้ำกูนี่บ่ธรรมดา
มื้อนี้มามื้อนี้มาขอเขาเทียนแท่งเด้อครับแต่ว่าไล่ควายเขาขึ้นจากสาแท่ง ใหญ่อยู่บ่
อันเกี่ยวกันก็ไหลไป
บ่ พอต้มอยู่ พอต้มสามคนกินบ่เบิดนี่แหละ
ต้ม
ปาด
ตัวนี้สามคนกินมาเบิดวินี่ประจำรักอยู่บ่เนาะ
เอาขึ้นมาเอา
เอาออกเลย ใช่เหรอเนาะหัวหางบาด
อืม
ตายดึงขึ้นจากดินบ่ขึ้นสิบ่สีเล็กไปได้บ่
ยำไปยำมาก็ถึกอีกจังไดครับพี่น้อง
หึ
ช้าเดียวนี่สองแล้วครับ
เอาแซมไหมเนี่ยสัน
หึ มันจะเฮ็ดเด่นได้อย่าให้มันขาดได้
ตายเลย
แจ็คแซมไหมสัน
บ่บ่บ่ เดี๋ยวเป่าหมุนใส่ก่อน
นี่เบาหมุนใส่ก่อนเพราะว่า โอ้
โอ้
ว่ามัน
ทำ
ว่ามันตัวใหญ่เอ้า
บ่เอาซะบ่
ก็พอได้เติมกันปล่อยมันจะตีกันจัน
บ่เอากูดึงลงนี่ ยังหิวเขาอยู่นี่
<laughs> ครับ อ่าตานี่สองตัวแล้วครับ แต่ดอกมูมันอยู่ไหนล่ะ มันเสียหรอวะ
หัวมันเนี่ยนี่
เอ้ามันมานะครับ สองตัวครับสองตัว
โอ้ขาดอีกแล้ว นี่ดูแจ็ค
เฮ้ย ขาดอีกแล้วหัว
โอ
ตัวนี้หัวขึ้น้เสี้ยนยำหมด
กูบอกกูกูแท่งถือแล้วกูทกออก
ขาดนะครับป้าตัน โอ้ย
หัวมันเนี่ยอู้ถือคือกัน
ยำยำยำ
อู้ปวดโดดมาหันนี้ยินอยู่วะ
อืม
เนี่ยนี่นี่ละ
ยำไงเลยครับพี่น้อง โอ้ ซอสเด็ดเลยซานี่แจ็คพอตครับแจ็คพอต
อู้จะเสียนี่วะ คือกระถอดที่กัน
โอ้ กูคมลงแห้งปวด
ตัวหัวมันนี่ ขนาด
อืมอยู่
อยู่หรอ
อยู่แล้ว
โอ
ดูดีละ
้
กูหิวข้าวกูแห้งจกเลย
คักแล้วครับ คักแล้วคักแล้ว
เล็กมา
ตัวนี้บ่ บ่ต่ำกว่าสองสามแผลนะ
กูกระถือคือกันครับ
เออ
ถือกูกระถอดที่ เด็กดิเด็กดิ
จ้า
โอ้จะสิตายเด้อ
กายต้นหลายเพียอะไร
ปล่อยโดดดึงขึ้นโดด ดึงดึงเด็กออกเลย
ห่วยมันสิ
เออดึงออกโดด
มึงจกเขาอ่ะนะมันบ่
เออดึงออกโดด
เอา
ข้ออันจนสิขาด
ซื้อขนมปังมาแก๊กเนี่ย
ข้ออันจนสิขาด
โอ้เจ้าเกีย
ซื้อมาโลด
กูก็ใส่กึด
เออเออเออซื้อมาซื้อมา
โอ้
ถืออีเดา
อยู่
โอเคโอเค
กูมึงไงถืออีกแล้ว
ได้
โอ้ถืออีกแล้วเอาตัวนี้ไปก่อน
ได้แล้วบ่ โอ้
โอ้ยกูสนจกดอกกู
โอ้พี่น้องแจ็คพอตอีดีครับรอบนี้ ตัวที่สามนะครับตัวนี้เอี้ยนหน่อยครับ เอี้ยนหน่อยครับ เอาไปหาหมูมันครับ เอี้ยนยำอยู่แท่งยองยองคืออีกแล้วครับโอ้
กูโดดเมื่อยเลยล่ะ
ตาย โอ้คือสุดยอดเลย อ่าบรมอาจารย์เอ็ม
บ่เกิบกระหากใหม่
คือว่าคือคือไม่สุด
ห่วย ยังไงจังหวะจะได้วิ่งขี่ตม
ส่ง
อ้าวมันคือจะฟาดตัว
กันได้
ส่งบ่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 อันนี้ไหมไอ้
บ่ดินบ่
จะคมเหียงได้ เมียนอยู่ดอก
มันก็มาโต๊ะหูกูโต๊ะลงไปนี่
อืมเป็นยังสิบ่เมียน
มันเบียดบ่
อืม
ใหญ่บ่ตัวนี้
ที่ดุนซ้ำกันนี่ละ
ซ้ำกันนี่บ่
ดุนได้กับเบิ่งผู้โจกเนี่ยเด้อพาไปเสริมสวยเนี่ย เรียบเหียนเบิดเดา แม่นอยู่
เดี๋ยวก็นั่งดึกว่า
แม่นอยู่
เออ
เดี๋ยวแต่มาทำอีก
บู
เอาอยู่เล็ก
อุ้ยขาดบ่
บ่บ่อุ้ย
ขาดขาดเด็กมาเด็ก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือบ่เล็กตัวนี้แท่งแท่งอีกกัน
โอ้
เร็ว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 อู้
ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วแอมแอม
เอาเสียบเสียบ
เสียบจะได้มันรุดมือไปเดี๋ยวอู้ถุงแค่นึง
ไปเสร็จเหรอ
ถอยหลังขึ้นเรื่องนี้เดี๋ยว
โอ้ยน้องเอ้ยบาดนี้ขาด
อยู่เดี๋ยวพี่อยู่กูพี่
อยู่เด้อ
เอ้าอยู่สองเล็กคุณบาดนี่
กูก็อยู่เด้อเอาก็ตัว
ก็เลยตัว
โอ้ ยอย่าว่าเถอะเว้ยเออ อย่าว่าเถอะเว้ยบ่คนละตัว
จังหวะเด้อ
มันเป็นตัวหนึ่งแท่งหัวแท่งหางมั้ง
จัก บ่เกือบก็หักไม่ละ
ฟาด
ว่าเกิดห่างใหม่
แกเดียว แกนี่แกเดียวครับพี่น้องโอ้ยรอบนี้แกควัดเลย อ้าวพี่น้องครับเนาะบาดนี้ อุ้ย ไปรอยเอ็ดเจ็ดยันน้ำก็บ่ปานนี่ว่าซั่น
เห็นตัวอยู่
สาไดก็บ่คือสานี่ว่าซั่น พวกเอาตัวนี้ขึ้นตัวนั้นกระทืออีกแล้วครับโอ้ย
ใหญ่เลย
ต้องต้องต้องหันมองหัน
เออ โอ้ยกูเมื่อยน้ำโจ๊กนี่ละ
เด็กอยู่ใส่ละเด็กสันนะ
นี่ คนละตัวอย่างมันสิเหงาแท้
คนละตัวนี่
เฮ้อ ห่วยมันดีเถอะ
หาแท่งมันมาขอนอยู่หม่องเดียวกันเบิดเว้ย
คนละ
ใหญ่บ่ยอมมาแล้ว
แท่งไปแท่งมามันมาขอนอยู่หม่องเดียวว่าซั่นเว้ย
โอ้ยขดพ่อขดแม่มึงเอ้ย
อิหยัง
เหนียว
<laughs> บ่
เนี่ยว่ามันตัง
มันยันเก็ตติดอก
เอาเด็กมา
คนละตัวอีบ่
อย่าฝ่ากูเอาของกูขึ้นก่อน
โอ้ยมาดุนใหญ่แท้เอาเอาเด็กให้กูเลย
กูเสียบแล้ว
ฮะ
กูเสียบเหมือนกัน
ผู้ที่เสียบแล้ว
มันตัวเดียวกันบ่จักเลย
โอ้ยตัวเดียวกันดัก
โอ้ย บิดเด็กกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาขึ้นก่อน
เออน้องถอดตัวอันอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเสียบกลางใส่มัน
ฮะ
ฮะ กูเสียบหัวมันเลย
อู้ สงสัยกูเสียบกลางตัว
โอ้ยตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือซีแมนโพดเว้ย
<laughs> โอ้ย
เบิ่งเด็กดิเด็กจนบิดเอง
โอ้ยหัวมัน อีพ่ออีเมียกูเอ้ย
ใหญ่บ่ตัวนี้
ง่ายอยู่
ไงเนาะ
ตัวนี้ใหญ่แม่นบ่
ง่าย
ตัวเดียวกันเนะนี่เต็มหัวอาญาอยู่
โอ้ย เอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียบแม่นครับเสียบพร้อมกัน
มึงมึงกูสิ
ผู้หนึ่งเสียบหัวผู้หนึ่งเสียบหาง
สิกูเด็กเสียไปเลย ไม่ใช่ไป
ตอนมันถือมันถืออันใส่มันกระจันมันขาด
โมโหถือคางตัวว่าพอกู
ถือเป็นบินบ่
มันปัดหรือไงของมันท่านเดียวเด็ก
เออแสดงว่าถือตัวเดียวกันกูดึงมามาเลย
นี่ตีงอยู่นี่ เออ <laughs> ตัวเดียวกันก็ดึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งถอดได้อย่าพึ่งถอดได้หารคนละตัว
เอามึงถอดออกเด้อกูจะกูกำแล้วล่ะ
เออ
บอยกูเด็กขาดแล้ว
มึงเรียนขาดหรอบ่
เออ
เอาถอดเอาเอาตัวนี้ขัดนี่
ปล่อยโดดมึงเนี่ย
บ่แม่นมัน
กูถอดออกได้
มันตัวเดียวกันอยู่บ่
เออ ตัวเดียวกัน
เออ
นี่ตีงอยู่นี่
จริง
เออคันแม่นก็ดึงขึ้นมาครับซั่น
เออปล่อยโดดมึง
โอ้กูเสียบกลางหัวมัน
โอ้แม่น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 
บ่ใหญ่ปานไหน
ก็บ่ปานใดดอก
บ่ใหญ่ปานไหน
เออ
ของคนพูด เออ
ใส่แล้วเด็กสั่นน่ะ โอ้นั่นนี่ห้อยขาดนั่นโอ้ยกะย้อนสองแผลสามแผล อึบ เออจุดนี้ ตัวที่สี่เหรอ ไม้นี่เด็ดดีๆครับ เจอไม้เด็ดนะครับ เสียนโดนหมดนี้เฮ็ดคักเลย บ่ผิดหวังครับมื้อนี้ อืม บ่ถือกี่ดอก
หิวเขาหิวเขาพี่น้องหิวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว ขนมฝรั่งกำลังมา
อืม เฮ้ยเหรอ
เจ้า
<laughs> อีนี่มันอย่างนี้โอ้ยตัวตัวกันเลยเดี๋ยวนี้
เปล่าวะมึง
เขาว่าหัน
เมื่อยได้พี่น้อง
บ่กลางไปใส่หมดนี่
จนได้กินขนมปังขนมปังกันจนได้แบ่งกัน
ให้การ
เสียดแยงกันเสียดแอม
ตัวตัวไปแห้งตัวตัวใส่
หิวหลายว่าซั่น
สาข่อย
หิวเขาบ่ได้กินหรอกยัน
เลยสัตว์ใส่สาอันสาหนองสาเห็นเดียว
หิวหลาย หิวหลาย
มีหูยันอยู่บ่
นี่ใส่
เอาโจ
เสียนแอมว่าซั่น ไล่แท่งอยู่เรื่องโคกกระถือกหวานนี่ โอ้ จังได๋เอาเด็กอันขาดอีกว่าซั่น อุ้ยแท่งคักหลายมันสิขาดเลยคือสิเลือกแท้ มันเลื่อยได้นั่น
อุ้ย
ห่วยมันแม่นบ่ ปาด มึงหันถืออยู่เกียนี่
อยู่คอกครับอยู่คอก
บาด บาดบาดนี้ได้มาถึงบัวกล้วยพี่ก็มาก็ถืออีกแล้วว่าซั่นครับ
โอ้คือพากูเกลียกหัวข่อยคักเลยเนาะว่า
เกียกล้วยมันกล้วยนอนหนามบาดนี้ บัวกล้วยคักเลยครับพี่น้องเอ้ยโอ้ สมปรมอาจารย์เพิ่นหมานอีหลีตัวมื้อนี้
มิ้นขี่ควายกับมิ้นหวาน
<laughs> โอ้ แน่นอนแน่นอนครับ
ตัวกูใช่ว่าเปลี่ยน โอ้ยนี่ฟังเสียงปืดปืดปืด
เด็ดอีหลีไม้นี่โอ้สุดยอดเลย แกแกนี่แกเดียวนี่ ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่ห้าเลยเนาะ
ถอดเมียถิ่มกูเอาเมียน
<laughs> เออ เจียแจกว่าถอดเด็กถิ่มแล้วว่าซั่น
อย่างถือตายยังบูเดือก
<laughs> ตัวมันเบิ่งเบิ่งตัวอยู่ทางโคกมันมีจังได
อู้ มันจะออกได้บ้าน
เด็กมันงัดบ่
หรือค้างมันครับ
โอ้ยเอาละจะไปแทงเราถึงบัวกล้วยมันมีอยู่บ่อย่างนี้
นี่น้องมันก็ไม่ว่า
<laughs> สัญชาตญาณของเงินนายพรานมันเป็นจังซี่ล่ะ เอ้ยฟังเสียงอ้วกอ้วกอยู่ เอ้ย สมกับเอาออกยากออกซ่าเอาลงไปล้างในจักหน่อย <laughs> คน
มามันเกียก
ว่ามันกล้วยนอนต้มกับบ้าน
โอ้ ที่ว่าคุยว่าโทษมาเนี่ย
เอ้ยบ่ต้องห่วงดอก งัวขาดตัวเราลงไปด่างนั่น ปฏิด่างมันว่ากำมันเดือดแต่หางมันด่าเลย
สาเดียวห้าตัว
อืม
หาตัวก็มีแต่ตัวซ้ำ อย่างนั้นเด็กรุดออกเลย
อืม
นี่น้ำมัวท่านเบิดเลยนี่ท่านได้ออมสาเลยนี่
พอกอะไรอยู่แก่เดียว อืม อื้อหือเด็ดอีดีครับตานี่ไม้นี่
หน่อยนี่ หน่อยก็เอาตัว
หน่อย หน่อยเขามาเบิง
หน่อยจนหล้มแยม
<laughs> เออ
หามึงเอ้ย
พอได้พอได้เติมกันตัว
กูเอาติดกูเอาติดเด็กขึ้นมาหรอกกู
หน่อยกระแทงถือครับ เอ้า สาตัวนี้ตัวที่ตอนไหนเดี๋ยวนี้
เย็ด
อู้เอ้า
เจ็ด เออขานี่ตัวที่เจ็ด
สารไว้นี่ตัวที่หก ตัวที่หกดอก
ใช่ ตัวหกตัวนี้
ตัวที่หกเออตัวที่หก
ถ้าว่าตัวที่เจ็ดแล้วก็ว่าให้ข่อยเฮ็ดเสียอีกเลยนี่
เจ็ดอยู่นี่เจ็ดก็ตัวเก่าบ่
เออ
เออ งานหลาย ไม้นี่เด็ดดีครับ กลางทุ่งนาครับ
อยู่เดินอยู่เดิน
ห่วยเลือดหนานะอย่าไปถอยหลังเขา
ตะเวนกำลังจิตกดินนะครับ
ไหววนมันเหรอท่าน น้อง
คือกินกันบ่
เออ
ฮะ
บ่ต้องเสียมหรอกตีแง่งอยู่อ่ะ
โอ้ยติ้งแห้งเลยเว้ย
โอ้ยเหี้ยมาเหี้ยกระจงสักวัน
มึงคุยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เออตัวที่เจ็ดบ่
อืม
โอ้โห เจียดเดี๋ยวว่าอัน
จกจกรถ
คิดว่าใหญ่หรือหน่อยครับ ฮะ
ฮะ
ใหญ่หรือหน่อยครับตัวนี้
โอ้ตัวรุ่นน้อยนะอยู่ซ่านี่
ครับเอา หน่อยก็ขั้นเป็นยันก็ก็สิคืออีตัว ถ้าเป็นงูก็ว่าไปอย่างดู ฮือ ไม้นี่ ไม้เด็ดอย่าบอกใครดีละ
บ่มีหูตื่นจักหู
ดินมันมันลมดีเนาะมัน ใส่ใหญ่มันบ่ค่อยมีเนาะ
บ่มีอยู่ซ่านี่ไปไง กูเอาเบิดเลย
เบ้ยเสียนแหลมมามาเอาเบิดใส่ใหญ่มัน
โอ้ผมเอาผู้เดียวกูทรโลกกูเอาเว้ย
อืม ที่เด็ดอีดีครับจ้านี่
จักตัวซ่านี่ หกตัวเจ็ดตัว
ตัวนี้ตัวที่เจ็ดแล้วขั้นใด
ถ้าพอซ่านี่เด้
แม่น
อันมองมันเกือบฟ้องหน้า ก็ยางในโดด
<laughs> สิมีคนเอาไปฟังไว้อยู่บ่อยู่ไหน จังมันบักหังเราได้ หนาวอยู่บ่มื้อนี้
พออยู่
เสียเหลี่ยมบ่มื้อหนาวนี่ พออยู่ว่าซั่น คู่มื้อนี้จังเขาแล้ว
โอ้ยอยู่อะไรแล้วกันคือคู่มือ
หนาวว่าซั่น เสียนแจ็คเป็นคนจก
แท่งถือตายวะเด็กแท้
ระวังไม้จิ้มตาเด้
ชุดเขียนยังมาเถิงอยู่
นี่คือว่าโจกรัด
จกแล้วตัวเดี๋ยวนี้
จกลัดจังได๋มันคือสิไปจักว่ามันนี่
แก้ว
แจ๋วอีกเลย แต่ละหูนี่ ได้ลุ้นขนาด ชั่วสิโจกได้ <laughs> มีแต่รูลึกๆ
ตายว่าอยู่มาเสียมมัน
แข่งถือว่าหานถือ หานถือเยอะ
ไอ้เบิ่ง
ยันมันดิ่นอยู่
เอาเหล็กขัดอยู่บ่
เห็นตัวมือกูสูนเด็ก
บุเดียว
เอาเหล็กขัดบ่ <laughs> จกบ่ทันพ้ออยู่บ่
เกียนเจอมึงเกียน มึงตายเด็ก เดี๋ยวกู
<laughs> โอ้ย
อิหยังวะ โอ้ ยว่ากูขัดเวิ้งเวิ้งเวิ้งกูจะต้องบอกเวิ้ง
นี่
โอ้
กูว่าเนี่ยมันบ่แม่น
โอ้ ยวันสิว่า โอ้ย
ผมจะเดียวกูนะ
โอ้ ย อยากอยากจกจนมือแตกมือแตน วิดไปวิดมาว่าซั่น
เด็กจะได้ว่าสั่งไปยังไง
โอ้ยหักใหม่
ตัวไหนหาตา
เงยกูว่าอยู่
โอ้ยตัวกันเขียนกักว่านี้
มึงเที่ยงให้มันจำเด็กคุณเด้อฮะ อีก
ตัวกันอีกได้
เป็นเหี้ยเลย
จกไงอีกแล้วจกอีกแล้วครับ
หัวกันอีกแล้วครับ
ว่าไงกับตัวกันอ่ะ โอ้ยตัวกันจกขี้ดินขี้ต้มเด่น บ่ได้ปานใดบ่ตัวนี้
บ่ ตึงรถไหม
ได้อีดอกกัน
ทรงคือกูมูอยู่คนหัวหูเกาใหญ่อยู่นี่
แมนอยู่แมนอยู่เอาเด็กมา
เด็กเด็ก
อยู่เด็กมาให้แหน่ เฮ้ย อยู่เด็กให้แหน่
เด็ก
เด็กขัดเด็กขัด ของแท้อยู่ตัว
ของเถอะครับดีๆครับ
อืม
เบิ่งครับพี่น้อง
บ่ตัวกันเนาะ
เยี่ยมฝรั่งหายังคือขักคือคือผูกเนี่ย
อืม
เอียง
บักสีดา เห็นหัวโตไว้ยังนี่
เอาปล่อยเลย
ไปบ่
เออ
อู้ เออ ใส่นี่ไข่แน่อยู่
แก้ว
แน่
บาแก้ว
อยากอยากแก้วหันตัวกันนี่นะ โอ้ สวยสวยสวย
ตัวที่เจ็ด
นี่
เนี่ยมันเป็นน้ำข่อยมาเป็นน้ำข่อยมา
ไม่นี่เด็ดดีๆ อืม นั่น เนาะเป็นวาจาการมาว่าซั่น จาการมาแต่เสียบเอาเสียบเอาครับว่ะ
เออ
เป็นยังบ่มาแต่เช้ากูสิบ่ได้ไปทุง
โอ้ยมันเศร้าข้าตึกฟ้า
ครับ ล่ากันไปด้วยไม้เด็ดครับมื้อนี้ ไม้นี่ได้เอียนอุ้ย เจ็ดตัวครับไม้นี่ สุดยอดดีๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้ค่ำแล้วครับมื้อนี้ สองเสียนเพิ่น ไปกลับแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพอกันไหมครับผม คลิปนี้เราลากันไปด้วยไม้เด็ดๆครับ สวัสดีครับ